สวัสดีและยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่การติว ทีแกท โดยติวเตอร์อารมณ์ดีพี่นกหวีดเองจ้า อี พี นี้เป็น อี พี แรกนะครับที่เราจะติวกันโดยใช้เอกสารประกอบการติวเล่มที่พี่นกหวีดเรียบเรียงเองนะครับซึ่งในข้อสอบเนี่ยก็อาจจะยังไม่เยอะเท่าไหร่แต่สัญญาครับว่าหลังจากที่ติวครบจบเอกสารเล่มนี้แล้วพี่จะเพิ่มเติมแนวข้อสอบให้เรื่อยๆจนถึงวันสอบนู่นเลยแหละสำหรับข้อสอบ ที แกท สอง Critical and Logical Thinking หรือที่เรียกเป็นภาษา Thai กันว่า part การคิดอย่างมีเหตุผลนั้นเนี่ยมีทั้งหมด แปดสิบ ข้อนะครับให้เวลา หกสิบ นาที เฉลี่ยแล้วเนี่ยตกข้อละ สี่สิบห้า วินาที ซึ่งถือว่าน้อยมากๆ พี่ว่าคนออกข้อสอบเนี่ยแม่งโคตรใจร้ายเลยอะบอกว่าเป็นข้อสอบที่ให้น้องๆคิดโดยใช้เหตุผล หรือใช้วิจารณญาณเนี่ยแต่เวลาที่ให้คิดเนี่ยโคตรน้อยเลย แล้วอย่างนี้จะเอาเวลาที่ไหนไปคิดวะเนี่ยวิเคราะห์ไตร่ตรองนู่นนี่นั่นพี่ว่าไม่ทันอ่ะแค่อ่านโจทย์ก็หมดเวลาแล้วทีนี้พอใกล้จะหมดเวลาน้องๆก็ต้องเดากันใช่ปะตรงนี้เขาก็ดักเอาไว้อีกโดยจัดมาเป็นข้อสอบที่มีห้าตัวเลือกโอกาสที่น้องจะเดาถูกก็จะมีแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นพี่โคตรสงสารพวกแกเลยว่ะ เอาล่ะเป็นไงเป็นกันไปดูโครงสร้างเนื้อหากันดีกว่าพี่จะวาดเป็น mind map ให้เลยนะเพราะเขาบอกว่า mind map เนี่ยเป็นภาษาที่สมองเข้าใจแล้วก็จดจำได้ดีที่สุดโดยพี่จะวาดให้มันคล้ายๆกับรากของต้นไม้ทักษะหรือความรู้ต่างๆเหล่านี้เปรียบดังรากที่ช่วยค้ำยันต้นไม้เอาไว้ให้มั่นคงแข็งแรงและยังช่วยหาอาหารมาบำรุงลำต้นให้เจริญเติบโตอีกด้วยบะคิดได้ไงเนี่ยเนื้อหาที่ออกข้อสอบมีทั้งหมดสี่เรื่องใหญ่ๆนะครับเรื่องแรกคือเรื่องภาษา ต่อมาคือเลข ตามด้วยเรื่องภาพและเหตุผล พี่จะใช้ข้อความที่มันสั้นๆนะครับเพื่อให้จำง่ายส่วนคำอธิบายเนี่ยค่อยมาว่ากันทีหลังละกันทีนี้แต่ละเรื่องก็จะมีเนื้อหาย่อยๆซอยออกไปอีกอย่างเรื่องภาษาเนี่ยก็จะมีเกี่ยวกับการสื่อความหมาย การใช้ภาษา การอ่าน และการเข้าใจภาษาครับ เรื่องเลขก็จะมีเกี่ยวกับอนุกรมตัวเลขซึ่งพี่ว่าควรจะเรียกข้อสอบลักษณะนี้ว่าลำดับมากกว่านะเออช่างมันเถอะ ถัดมาก็จะมีเรื่องที่เกี่ยวกับการเปรียบเทียบเชิงปริมาณ ความเพียงพอของข้อมูลในการหาคำตอบ และสุดท้ายก็คือโจทย์ปัญหาครับ ส่วนเรื่องภาพเนี่ยก็จะเกี่ยวกับการพับกล่องที่บ้านใครมีกล่องเยอะๆก็ไปฝึกพับเล่นดูนะ <laughs> มีแบบกำหนดภาพมาให้แล้วก็ให้เราเนี่ยเลือกหาภาพที่มันต่างด้วยนะ บางข้อก็เป็นการหมุนภาพสามมิติและสุดท้ายก็คือการประกอบภาพครับเรียกได้ว่า part เนี้ยต้องใช้จินตนาการสูงมากถ้าใครไม่คล่องเนี่ยจะเสียเวลามากๆเลย ส่วนหัวข้อเหตุผลเนี่ยก็มีเรื่องอนุกรมเช่นกัน แต่เป็นอนุกรมภาพนะครับ จริงๆพี่อยากให้เขาเรียกว่าความสัมพันธ์ของภาพมากกว่า แล้วก็มีเกี่ยวกับเรื่องอุปมาอุปไมยภาพด้วย ตบท้ายด้วยการสรุปความและก็การวิเคราะห์ข้อความครับ นี่คือเนื้อหาทั้งหมดที่ออกข้อสอบ ทีแกท สอง ครับ น้องๆสามารถระบายสีตกแต่งให้สวยงามตามใจชอบได้เลยนะ เมื่อหายเครียดแล้วเราค่อยเปิดหน้าต่อไปมาลุยกันเรื่องแรก การสื่อความหมาย แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย